หนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง Android 4.4 นะครับสำหรับอันนี้ผมใช้บน Samsung Galaxy S2 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น CyanogenMod 11 ซึ่ง base บน Android 4.4.2 นะครับ ตัวนี้ ก็อย่างแรกที่ว่าได้ผลเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย คือมันจะเร็วขึ้น แล้วก็ได้ Easter egg ตัวใหม่ของ KitKat ครับผมปุ๊บ พอหมุนไปมันก็จะเป็นตัว Android แต่ว่าในนี้ <laughs> ไม่ค่อยเห็น ขอโทษด้วยครับ ครับผมก็พอเวลานั้นมันก็จะเป็น lifetime ของแต่ละตัวนะครับ ก็จะเป็นแล้วแต่ครับก็ แล้วก็สำหรับกล้องถ่ายรูปที่เพิ่งอัปเดตกันไปหมาดๆเมื่อไม่กี่วันนี้เองก็ได้แก้ไขเรื่องบั๊กที่ว่าทำให้ถ่ายวิดีโอไม่ได้ คือหรือว่าถ่ายวิดีโอตอนเปิดแฟลชแล้วมันจะค้างไปเลยต้อง reset เครื่องใหม่ เอ้ยไม่ใช่ restart นะครับ ส่วนตัว CyanogenMod มันจะไม่ได้ให้เครื่องเล่นแบบที่ว่าเราเคยเล่นกันนะครับ มันจะให้ Apollo มา ซึ่งตัวนี้จะเป็นแอปที่ไว้แบบเปิดเพลงได้พิเศษกว่าอย่างอื่น เพราะว่ามันจะปรับแต่งอีโคเลเซอร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยสำหรับอย่างนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไอคอนใหม่ เรื่องประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็เปลี่ยน taskbar เป็นแบบใสตามฉบับของ Samsung Taskbar นี่ก็เป็นเหมือนกับ Jelly Bean เหมือนเดิมอะครับ แต่ว่าจากหลายสีมันก็กลายเป็นสีเดียวไปเลย ก็เป็นสีขาวไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดในเนี้ย บางทีตรงนี้มันก็จะเป็นสีส้มบ้างอะไรอย่างนี้ได้ครับ อย่างเช่นเวลาเราใช้ 3G มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ โอเคและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่อง CyanogenMod 11 นั้นนะครับ โปรแกรมที่ CyanogenMod 11 มาให้มาเนี่ย ก็คือตัวจัดการไฟล์แบบพิเศษของทางเขา แล้วก็ Apollo ส่วนในการตั้งค่าก็จะมีเพิ่มเติมจาก ROM 0ให้มาก็คือ ล็อกหน้าจอธีมหน้าตา 3 อย่างนะครับ แล้วก็สิทธิผู้ดูแลระบบหรือ Super User และประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพนี้ROM ทั่วไปนี่ไม่มีนะครับ จะมีแต่ROM ที่ base บน CyanogenMod เท่านั้นถึงจะมี ส่วนถ้าจะแฟดอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้พวก Recovery Custom Recovery ที่ว่าเวลาเราลง ROM แล้วมันจะให้กด Reboot แล้วมันจะเป็น 3 ตัวเลือกครับ อย่างเช่น Reboot Recovery Download แต่ว่าในนี้มันอาจจะกลับกันเนาะ อย่างเช่น Recovery ก็คือไปหน้าที่ว่าเราจะทำให้เราลง ROM ได้แบบ เป็นอิสระครับ ส่วนดาวน์โหลดนี่ไว้เผื่อกลับ ROM ศูนย์เดิม โดยใช้คอมเชื่อมต่อกับ Odin Odin เป็นโปรแกรมแฟลชอย่างหนึ่งครับ และ สำหรับตัวนี้นะครับ Android 4.4 เนี่ยจะมาพร้อม Google Launcher ตัวใหม่ล่าสุด แต่ว่าตอนนี้มันก็มีให้โหลดใน Play Store แล้วนะครับ Android 4.0 ขึ้นไปสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเป็น 2.3 นี่ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย Google พิมพ์ผิด HOME Google Home ครับผม ตัวนี้มีเปิดให้โหลดฟรีใน Store นะครับ แล้วก็สามารถเล่นอะไรกับมันได้ ย้ำนะครับว่าต้องเป็น Android 4.0 Ice Cream Sandwich ขึ้นไปเท่านั้น อย่างถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ก็ลองไปเล่น ROM ดูครับ อย่างเช่นพวก Galaxy Y ตัวเก่าๆอะไรเงี้ย Galaxy Y Galaxy Mini แต่ถ้า Pocket Neo เล่นได้ เนี่ยครับเขาเรียกว่า Google Now Launcher ตัวนี้แหละที่ผมใช้นี่แหละ แต่ว่าตัวนี้ มันก็จะมีอาการหน่วงๆกินแรมอะไรอย่างนี้บ้างก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครไม่ชอบ Launcher ตัวนี้ก็อาจจะไปโหลดพวก Launcher EX อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโหลดฟรีอยู่แล้ว จะมีทั้งแบบเสียตังค์และโหลดฟรี แล้วก็สำหรับแอปพวกแอป G Apps หรือว่า Google Apps นะครับ ตัวนี้จะให้มาครบเลย อย่างเช่นพวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันจะให้มา แล้วเวลาตั้งค่าครับจากที่ว่าจากตั้งแต่ Android 4.2 กับ 4.3 เนี่ยมันจะได้ตัวตั้งค่าของ CyanogenMod แบบ Full Custom เลยครับ แต่ว่าพอกลับมาเป็น Android 4.4 เนี่ยมันจะตั้งค่าใหม่อีกแบบนึง พอตั้งค่าใหม่แล้วมันก็เลยทำให้แบบว่ามันคุ้นเคยมากขึ้น มันจะให้ตั้งค่าเหมือน ROM ศูนย์นะครับ แล้วก็สำหรับนาฬิกาของ Android 4.4 Jelly Bean ได้ปรับปรุงหน้าตาบางอย่างใหม่ขึ้นมา แบบนี้ ส่วนเครื่องคิดเลขนี่ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ UI การโทร จากสีดำอะไรเงี้ยเป็นกลายเป็นแบบนี้ อ้าวแล้วเวลาเราจะดูที่โทรมาทำไง นี่ครับ มันจะ มีปุ่มกาลเวลาตึ๊บ นะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นเบอร์ที่เราเคยโทรอะไรด้วย อย่างนี้ก็ นี่เพียบครับ มันจะบอกได้เลย มันจะบอกละเอียดกว่าเดิม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะส่งไปให้ใหม่ แล้วก็อัพขึ้น YouTube เรื่อยๆเนาะ ว่าเพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเริ่มแล้ว และ ลืมบอกไปเลยว่า ถ้าอัปเดตเป็น CyanogenMod เนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบแบตเตอรี่ได้หลายแบบครับผม อย่างของผมจะเป็น Circle with Percentage ตัวนี้เข้าไปตั้งค่าได้เลย อันนี้ผมแนะนำไว้ให้เรื่องหนึ่ง เราจะไปที่หน้าตานะครับ แถบสถานะนะครับ รูปแบบของสถานะแบตเตอรี่ มันจะมีวงกลม ไอคอนแนวตั้งก็คือแนวตั้งที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยครับ ใน ROM ศูนย์นะส่วนแนวนอนก็จะย้อนกลับไปสมัยเมื่อประมาณ Android 2.2 นู่น วงกลมก็แบบที่ผมใช้อยู่มันจะมีบอกด้วยว่าแสดงสถานะของแบตเตอรี่ แบบ text ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เลย เป็นเปอร์เซ็นต์บอกเลย ดังนั้นไอตัวนี้จะโดนยุบไปเพราะว่าไอตัวนี้มันต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ส่วนซ่อนก็คือไม่บอก ให้เดากันเอาเองว่าเหลือแบตเท่าไหร่ <laughs> อะไรเล่นเล่นครับเราแต่ผมชอบเป็นวงกลมนี่แหละเพราะว่ามันจะแสดงตลอดแล้วเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยไอตัวสีขาวๆมันก็จะหมุนตลอด โอเคก็แล้วก็ double tap ตรงนี้เพื่อนอนหลับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของ ROM เท่านั้นครับ แล้วก็ฟังก์ชันปรับความสว่างของหน้าจอนะครับได้มาโผล่มาอย่างนี้ อันนี้มืดสุดๆนะครับ เราปรับได้เลยแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านที่รับชม สวัสดีครับ อาริกาโตะ